จินจรินเจอกับหนิงปณิตา เปิดวินาทีเจอหน้ากันจังๆ หนิงจินในวันที่เตรียมหย่า เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนในโลกโซเชียลกำลังติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความรักของนางร้ายคนดัง คุณหนิงปณิตาและคุณจินนั่นเอง จากกรณีที่หนิงปณิตาเปิดใจครั้งแรกเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าเผยทุกปัญหาชีวิตครอบครัว และการตัดสินใจทางเลือกครั้งสำคัญ โดยได้มีช่วงหนึ่งของรายการหนิงปณิตาพูดเสียงสั่นที่หนิงได้เล่าว่าเอาช่วงวาเลนไทน์ตอนที่กลับมาไทย พี่ๆที่เคารพหลายท่านก็ทนไม่ไหวเรียกเข้ามาคุย แต่ก็พูดว่าจินต้องการหย่าจินมีผู้หญิงทีก็จะขอหย่าที ทุกครั้งหนิงก็ผ่านปัญหามาได้ แต่ครั้งนี้หนิงจะขอสู้ และหนิงเหนื่อย มันกระทบทุกครอบครัวทุกปัญหาต้องมีการแก้ไขทั้งสองฝ่าย แต่พอทุกคนเรียกเขาไปคุยก็จบแบบเดิม ว่าเราสองคนจะทำให้ดีที่สุด หลังจากกลับจากเกาหลี จินพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิก หนิงถามว่าเราจะรับผิดชอบลูกด้วยการให้ข้อเสนอ และได้บันทึกข้อตกลงตามกฎหมาย แต่เอกสารนี้ที่มันไม่จบอะจินไม่มาทำอะไรในสิ่งที่เขาตกลง ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้น คนเป็นแม่จะรู้ดีว่าความมั่นคงของลูก มันจะเป็นยังไงในอนาคต หนิงห่วงอย่างเดียวคือลูก และหนิงขออย่างเดียวเป็นสิ่งเล็กๆมาก แต่อย่างน้อยให้ลูกได้รู้สึกภูมิใจว่าพ่อรักลูกมากนี่เราไปแฟนกัน เราต้องคิดอะไรหลายๆอย่างแบบละเอียด เอกสารฉบับนี้หนิงได้เซ็นเรียบร้อยแล้ว เป็นแค่ข้อตกลง ยังไม่ได้มีการเซ็นใบหย่า ตอนนี้หนิงรอเคลียร์ว่าจะทำอย่างไร เราไม่รู้ว่าเราจะทำตัวยังไง จะแก้ปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุด ถ้าหนิงไม่ลุกขึ้นมานำเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันจบล่าสุดใน TikTok ของธัญญ่า ธัญญาเรศก็ได้เผยคลิปวิดีโอหลังถ่ายรายการคุยแซ่บโชว์ EP 1 ได้ออกมาเปิดใจปมปัญหาระหว่างสามี โดยคลิปที่ธัญญาลงเป็นช่วงที่หนิงแวะเอาของที่บ้านให้ธัญญาก่อนที่หนิงจะขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ซึ่งธัญญาได้เผยให้เห็นจินที่ยืนอยู่ข้างๆ พร้อมเขียนข้อความแล้วว่าถ่ายคุยแซ่บโชว์เสร็จคุณหนิงมาส่งพี่ย่าที่บ้าน แต่แวะเอาที่สระผมให้ดิฉันก่อน ดูนางแบกนางสตรองจริงๆ แล้วก็เจอคุณผู้ชายพอดี เขายังอยู่บ้านเดียวกันนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้หน่อยเร็ว คิดได้ไวๆนะจ๊ะจิน เวลาย้อนกลับไม่ได้ เมียออกจะน่ารัก ในขณะที่สังเกตเห็นจินนั้น ก็ได้มีโซเชียลสงสัยว่าภาพที่จินถืออยู่นั้นคือภาพของใคร ซึ่งพอจินหันรูปมา งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลต่างใจฟูไปด้วย เพราะเป็นรูปของภรรยาและลูกสาวนั่นเอง